ถ้าเงินไม่ใช่ปัญหาในชีวิตแล้วอะไรคือปัญหาในชีวิตคุณ มีใครตอบผมได้บ้าง ถ้าวันนี้เงินไม่ใช่ปัญหาในชีวิตคุณแล้วอะไรคือปัญหาในชีวิตคุณ ลองบอกผมหน่อยสิ หรือว่าคุณคิดอย่างเดียวเลยเหรอว่าพอมีเงินแล้วมันจะไม่มีปัญหาเลยในชีวิต มีใครกล้าบอกผมบ้าง มีใครกล้าบอกผมไหม ไม่เป็นไร มีใครอยากให้ผมบอกไหม ว่าปัญหาในชีวิตผมมีอะไรบ้าง พิมพ์เลขหนึ่งหน่อย พิมพ์เลขหนึ่งหน่อย ผมชอบแฉตัวเอง นะ ผมชอบแฉตัวเอง พิมพ์เลขหนึ่งหน่อยครับ นะ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้รู้ วันนี้เงินมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมนะ อันนี้ผมพูดตามตรงเลย แต่ผมเคยนั่งคิดนอนคิดตะแคงคิด รวมถึงไขว่คว้ามันมา ตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นนะ แล้วแน่นอนคนก็จะบอกว่าแหมพูดแบบนี้ ใครก็พูดได้นะ แบบนี้นะ แบบนี้ใครเขาก็พูดได้ เว้ยจบ โอเค แบบนี้ใครเขาก็พูดได้ ก็มีแต่บางคนก็บอก ก็มีแต่คนมีตังค์เท่านั้นแหละที่เขาพูดแบบนี้นะ อ่า อันนี้มีคนบอกปัญหาของตัวเองพูดไม่ออกค่ะครูเต้ นะ เห็นไหม ไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะ มีคนบอกแล้วนะครับ นะ ใน YouTube นะ ถ้าวันนี้เงินไม่ใช่ปัญหาสำหรับคุณ แล้วอะไรคือปัญหา อ่า ทาง TikTok มีละ นะ เอามีพี่คนนึงบอกว่าเรื่องบังเอิญมากค่ะ ประสบอยู่หัวข้อนี้นะ ทาง TikTok บอกมานะ มีพี่คนนึงนะ ทาง TikTok บอกว่าสุขภาพ อืม ถ้าเงินไม่ใช่ปัญหาสำหรับคุณแล้วอะไรคือปัญหา เอาแล้ว พอพี่คนนี้บอกสุขภาพ บางคนเริ่มคิดถึงเรื่องของศาสนาแล้ว โอ้โห มันไม่เที่ยงสินะ กูเตจะมาแนวนี้สินะ ขอโทษครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณได้เปิดโลก แล้วเปิดโลกของผมคือทำให้คุณได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง อยู่ดีตัวคุณก็จูนเข้าไปในประตูอีกบานหนึ่งได้นะครับ อ่ะ อิสรภาพนะ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเงินไม่ใช่ปัญหา มันคืออะไรในชีวิตของคุณ ของผม ของพวกเราทุกคน ทุกคนเลย ความสัมพันธ์ค่ะ อ่า ทุกวันนี้เนี่ย เงินเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาหรอกครับ นะ สำหรับคนที่มีกิน มีอยู่ ไม่เจ็บ ไม่ไข้นะ อ่า ก็คือ เออเขาเรียกว่าอะไร ปัจจัยสี่ทุกคนมีครบ อืม นะอามีบอกสุขภาพความรัก เห็นไหม เริ่มมองในอีมุมมองที่เปลี่ยนไปละ ทุกวันนี้เงินไม่ใช่ปัญหาสำหรับผม แต่ปัญหาสำหรับผมมันมีครับ ในทุกๆวัน อ่า โอ้โห ครูเต อย่าสอนเลยนะ อย่าสอนเลย ถ้าเองเนี่ยยังมีปัญหาทุกวัน ฉันไปดูโค้ชคนอื่นเนี่ย เขาบอกว่า เขารวย เขามีความสุขตลอดเวลา เขามั่งคั่ง เขาเหลือเฟือ ทำไมเองมาบอกแบบนี้ ฉันไม่อยากเรียนกับแกหรอก แต่เดี๋ยวก่อน นี่คือความเป็นจริง ไม่มีใครหนีไตรลักษณ์ ไม่มีใครหนีกฎธรรมชาติ ไม่มีใครหนีกฎจักรวาล โอเคไหม ผมเคยมาหมดแล้วนะ วันนี้ผมเลยมาบอกความจริงว่า วันเนี้ยผมถึงในจุดที่เงินมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมหรอก แต่ปัญหามันคือ หัวใจของผม หัวใจของผมครับ นี่คือปัญหา คุณพี่ท่านหนึ่งบอกว่าเรื่องสุขภาพ ก็ถูกนะ แต่ถ้ายังวัยรุ่นยังหนุ่มยังแน่นอย่างผมล่ะ ยังสาวสวยเช้งกระเดะล่ะ ยังเป็นดาราล่ะ สมมุตินะ ยังเป็นเซเลบล่ะ อ่า ถ้าเขารวยอ่ะ ถ้าเขาเกิดมาแล้วเขาเป็นลูกเจ้าของ เอ่อ บ่อน้ำมันน่ะ อะไรคือปัญหาสำหรับเขาอ่ะ ผมย่อให้คุณสั้นๆคือ นี่ คุณรู้ไหมว่าผมไปเที่ยวนะ เวลาผมไปเที่ยว ไม่เคยคิดเรื่องเงิน ไม่เคยคิดเรื่องของเสียดาย ไม่เคยคิดอะไร แต่คุณรู้ไหมว่ามันจะมีการผิดพลาด เช่นล่าสุด ผมได้ไปพักที่พักหนึ่งนะ ก็จองเอาไว้ มีสระว่ายน้ำให้ลูกนะ จองห้องที่ติดสระว่ายน้ำเลย แต่วันที่ไปถึง มันไม่เป็นอย่างที่คิด จ่ายเงินไปแล้วด้วย อ่า จ่ายเงินไปแล้วด้วย น้ำไม่มีให้เล่น ล้างสระสระเสีย โอ้โห ทำไงอะ เดินทางมาตั้งไกล เงินไม่ใช่ปัญหา แล้วเราก็จะบอกว่า โลกภายนอกคือปัญหาเหรอ ชี้นิ้วอีกแล้ว ผมชี้นิ้วอีกแล้ว คนนั้นเป็นปัญหา คนนี้คุณหรือเปล่า เป็นปัญหาสำหรับผม คุณหรือเปล่า แกหรือเปล่า เพื่อนที่ทำงานหรือเปล่า อ่า หรืออะไร คนรักของคุณหรือเปล่า ลูกหรือเปล่า สามีหรือเปล่า ภรรยาหรือเปล่า คนนั้นคนนี้อีกเหรอ ไม่ใช่ปัญหา ผมมีสองทางให้ผมเลือกนะ เวลาเจออะไรที่มันมันแบบมันไม่เป็นอย่างที่เราต้องการ คุณรู้ไหมว่าทุกๆวัน ทุกๆวินาที คุณและผม คนรวยกว่าคนจนกว่าอยู่เอ่อดูไบนะรวยที่สุดมหาเศรษฐีเป็นเอ่อประธานาธิบดีเป็นนายกเป็นอะไรก็ตาม ถ้าเงินไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขาแต่เหตุการณ์ที่เขาเจอ แต่ละอย่างที่คุณเจอ ทุกๆสิ่งที่ผมเจอ ถ้ามันเป็นปัญหาล่ะอืมเพราะฉะนั้นในความเป็นจริง ผมจะบอกแบบนี้ เงินไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาคือความจริง เงินไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาคือความจริง หรือ ความเป็นจริง ความเป็นจริงที่เราต้องยอมรับ รับรู้ รับทราบ มีโปรโมชั่นปีใหม่ไหม เอาแบบว่าเปลี่ยนตัวตนเลย ผมได้เอ่อให้ในหลังไมค์ไป สองสาม คนละนะครับ ก็คือบางคนทักมาว่าคอร์สครูเตมีอะไรบ้างนะ อยากเรียนให้ครบเลย พี่จะตั้งใจเรียนเลย ก็ได้ให้ไปทั้งคอร์ส สิบห้า วันซีซั่นหนึ่ง ซีซั่นสอง นะครับ รวม สามสิบ วัน แล้วก็คอร์สอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณนำพาความสำเร็จ อันนี้ก็มีซีซั่นหนึ่งและซีซั่นสองเหมือนกัน ก็เรียนอีก ห้า กับ ห้า เป็น สิบ วันนะ รวมแล้ว สี่สิบ วัน ลดทั้ง เอ่อ สิบห้า วันจาก หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย เหลือ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ลดทั้ง สิบ วัน ราคาจริงๆเนี่ย ไอ้ ห้า วันแรกเนี่ยมัน ห้า ห้าพันเก้าร้อย นะ แต่ตอนนี้ผมลดเหลือ สามพันห้าร้อย ซีซั่นสองก็ สามพันห้าร้อย ก็เหลือแค่ เจ็ดพัน รวมแล้วทั้ง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย กับ เจ็ดพัน ที่ลด สอง สองรอบเนี่ยนะ ราคามันจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย แต่ถ้าเอาครบหมดเลย อยากเปลี่ยนแปลงเป็นของขวัญปีใหม่เนี่ย ราคาอยู่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะ รวมแล้วเรียน สี่สิบ วันเน้นๆ ผมไม่เชื่อหรอกว่าคุณจะเรียนแค่แป๊บเดียวแล้วมันจะเปลี่ยนได้ ผมเลยต้องสร้างคอร์สนี้แหละ ให้คุณเป็น pattern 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 และถ้าคุณทำตาม pattern คุณจะหันหลังกลับมาที อ้าว ฉัน ฉันมาไกลขนาดนี้ ฉันตื่นขนาดนี้ ฉันรู้ขนาดนี้เลยเหรอ เหมือนที่ผมเป็น เพราะทุกอย่างที่เอามาสอนคือสิ่งที่ผมได้เจอกับตัวเอง